สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ อาจจะมีหลายคนนะครับที่ปวดส้นเท้าด้านบน หรือเหนือบริเวณส้นเท้าเล็กน้อย แล้วไม่รู้ว่าเราปวดตรงนี้เพราะอะไร แล้วมันคืออะไร ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาอธิบายถึงวิธีการดูแลอาการเหล่านี้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับอาอาการที่ปวดบริเวณปุ่มตรงส้นเท้าด้านบนนะครับ หรือบริเวณตรงที่เป็นจุดเกาะของเอ็นร้อยหวายเนี่ยเกิดได้หลายช่วงอายุส่วนใหญ่ก็อาจจะเกิดจากถุงน้ำที่บริเวณของตัวจุดเกาะของเอ็นร้อยหวายอักเสบหรือว่าอาจจะเกิดจากเอ็นร้อยหวายอักเสบเองหรือว่าจะมีหินปูนบริเวณของจุดเกาะของเอ็นร้อยหวายอยู่ที่ว่าเกิดมานานหรือเปล่านะครับบางรายอาจจะเกิดเป็นปุ่มนูนๆขึ้นมาเลยนะครับก็คือถ้าเราสังเกตเห็นก็คือจะเป็นจุดนูนๆบริเวณจุดเกาะของตัวตัวส้นเท้าด้านบนนะครับซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะทำให้เวลาเดินหรือทำอะไรนานๆเนี่ยจะปวดบริเวณตรงส้นเท้านะอาจจะปวดรอบๆอาจจะชี้จุดไม่ได้ อาจจะปวดบริเวณตรงส้นเท้ารอบๆนะอาจจะพูดรวมๆว่าเป็นบริเวณของส้นเท้าแต่มองจุดลึกเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้จะกดเจ็บบริเวณของตัวส้นเท้าด้านบนนะครับก็คือตรงบริเวณที่ชี้ไว้นะครับเนี่ยจะกดค่อนข้างเจ็บสำหรับเมื่อเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราเราควรทำอย่างไรนะครับ ในบริเวณที่เรากดเจ็บบริเวณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มของจุดเกาะของเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยสิ่งแรกคือลดแรงกระชากของเอ็นร้อยหวายเนี่ยอาจจะต้องมีการยืดน่องนะครับยืดน่องวิธีก็คือที่คลิปเดิมที่เคยฝึกยืดน่องไว้ถ้าเราฝึกยืดน่องดีๆเนี่ยเอ็นร้อยหวายที่มันกรอบหรือว่าเอ็นร้อยหวายที่มันตึงมานานเนี่ยพอน่องยืดขึ้นเนี่ยเอ็นร้อยหวายแล้วก็มีแรงกระชากน้อยลงนะครับอันที่สองคือเรายืดเอ็นร้อยหวายโดยตรงเลยนะครับก็คือเราอาจจะใช้ในกลุ่มของ Night Splint ตอนนอนเพื่อให้เอ็นร้อยหวายเราค่อยๆยืดหรือว่ามีความยืดหยุ่นมากขึ้นเนี่ยลักษณะนี้ก็ทำให้แรงกระชากก็จะน้อยลงการอักเสบก็จะน้อยลงนะครับลักษณะการใช้ในกลุ่มนี้อาจจะใช้ใน ลักษณะประมาณสัก หกอาทิตย์นะครับอาการจะค่อยๆดีขึ้นก็ สี่ถึงหก อาทิตย์อาการค่อยๆดีขึ้นแต่ในรายที่ต้องการให้หายเร็วเลยตอนนี้คือแบบต้องการระยะสั้นด้วยเนี่ยระยะยาวเราก็ใช้วิธีทั้งยืดน่องแล้วก็ใช้การยืดของ Night Splint แล้วเนี่ยถ้าเราต้องการลดแรงกระชากกับแรงกระแทกแบบเร่งด่วนตอนนี้เราจะใช้การประคบเย็นตรงจุดที่เราปวดอยู่นะครับก็คือตรงตัวของส้นของเอ็นร้อยหวายแล้วตัวที่สำคัญที่ช่วยลดแรงกระชากได้สูงเลยเนี่ยตลอดเวลาคือตัวนุ่มร้อยหวายนะครับก็จะเป็นการยกของส้นเท้าในระดับที่เหมาะสมแรงกระชากก็จะน้อยลงมากแต่การเดินก็ยังเดินได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าเป็นจุดยกที่เหมาะสมกับ กับการเดินแล้วก็แรงกระชากของเอ็นร้อยหวายก็จะน้อยลงไปเยอะนะครับ ในบางรายอาจจะใช้ควบคู่ไปกับตัวของ
Achilles Lock
เพราะจะมีปุ่มล็อกเพื่อลดแรงกระชากก็คือเปลี่ยนจุดแรงกระชากของตัวเอ็นร้อยหวายเนี่ยไม่ให้ไปถึงจุดเกาะนะครับ อาจจะใช้ในกลุ่มของนุ่มร้อยหวายคู่กับ
Achilles Lock
ในกลุ่มต้องการเร่งด่วนเลยนะครับ ส่วนยาในการกินอาจจะใช้ยากินในกลุ่มยาลดการอักเสบอ่าไม่ใช่ยาปฏิชีวนะนะครับ เป็นยาลดการอักเสบหรือยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ย อันนี้อาจจะแนะนำคุณหมอหรือเภสัชกรที่ปรึกษาได้นะครับ ใกล้บ้านนะครับ ซึ่งถ้าเราป้องกันอย่างเหมาะสม หรือว่าใช้การรักษาอย่างเหมาะสมนะครับ อาการปวดที่รำคาญบริเวณตรงส้นเท้าก็จะหายไปนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการปวดส้นเท้าด้านบนดังกล่าว หรือภาวะเอ็นร้อยหวายอักเสบนั้น ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ